ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลนะคะ จิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นักเรียนโรงเรียนวัดช่างเหล็กพิบูลเกียรติ เอ้าเรามาดูกันนะคะ เป็นเรื่องการแต่งกายนะคะ ซึ่งคุณครูจะใช้เวลาในการสอนไม่นาน เนื่องจากนักเรียนที่น่ารักของครูได้ส่งคลิปการแต่งกายมาทุกคนแล้ว แล้วก็แต่งกายน่ารักมากนะ ติดกระดุมเองอะไรเองก็เก่งแล้วนะคะ ติดกระดุมได้ก็คือเก่งแล้วเรียนจะสังเกตว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีกระโปรงก็ใส่กระโปรงเข้าไปนะคะ ไม่อธิบายอะไรเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของเป็นยังไงคะเท้า ก็ถ้ามีถุงเท้าจำเป็นชุดไหนต้องใส่ถุงเท้าก็ใส่ถุงเท้าเข้าไป ถุงเท้าก็จะมีสองข้าง ถุงเท้านั้นก็ต้องสะอาดนะคะ ซักอยู่เสมอ ก็รองเท้าผ้าใบก็ต้องมีสองข้างนะคะ ก็ต้องสะอาดและซักอยู่เสมอนะ ให้สอดคล้องกับวิชาสุขศึกษาที่เพิ่งเรียนไป วันนี้ขั้นตอนในการแต่งกายครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนเข้าใจนะคะ ว่าเราจะต้องใส่ชุดชั้นในก่อนนะคะ ถ้าผู้ชายก็จะมีกางเกงในตัวเดียวนะ ถ้าเป็นนี่ฝั่งนี้จะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็จะมีกางเกงในแล้วก็จะมีเสื้อในตัวหนึ่งเพราะเราเป็นผู้หญิงเนาะก็จะดูน่ารัก แต่ถ้ามันร้อนอาจจะไม่ใส่ได้ แต่เสื้อข้างนอกก็คงไม่บางเกินไป นี่ก็คือการแต่งกายนะคะ เอาล่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นยังไงคะ ผู้ชายก็จะใส่เสื้อ ผู้หญิงก็ใส่เสื้อเหมือนกันค่ะ หลังจากที่ใส่ชุดชั้นในแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นยังไงต่อคะ ก็ใส่กางเกง ก็ใส่กระโปรงนะ ผู้หญิงอยากใส่กระโปรงก็ใส่กระโปรง สุดท้ายก็เป็นยังไงคะนี่ สมบูรณ์แบบแล้ว โอ้ ผู้ชายก็หล่อมากเลย ผู้หญิงก็น่ารักและสวยด้วยนะคะ ก็เป็นอันว่าการแต่งกายก็หลังจากนั้นถ้าจะออกนอกบ้านแล้วก็เป็นยังไงคะ มีรองเท้าผ้าใบต่างคนก็ต่างใส่ถุงเท้าจ้ะ ใส่ถุงเท้าเสร็จ เอาเป็นยังไงจะไปแล้วจ้า แม่กับพ่อบอกจะไปแล้วลูก เราก็ใส่รองเท้านะคะ แล้วเราก็ไปขึ้นรถนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ รู้ว่าจะไปเจอแดดก็เตรียมหมวกไปด้วยนะ ถ้ารู้ว่าจะไปเจอฝนก็เตรียมร่มไปด้วย ถ้าอากาศหนาวก็เป็นยังไงคะ ก็ใส่เสื้อกันหนาวสิคะ ฝนตกก็กางร่มสิคะ ก็ต้องเตรียมไปนะคะ อันนี้ก็คือการแต่งกายที่เหมาะสมนะ นี่เสื้อกันฝนใช่ไหมคะ อันนี้ป้องกันอย่างดีมากเลย มีทั้งร่มทั้งเสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูทกันน้ำเข้าด้วยนะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจ ไปดูหัวข้อต่อไป การแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ที่จะไป นักเรียนจะสังเกตว่าภาพที่เห็นด้านล่างเนี่ยเป็นภาพโรงเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไม่ควรจะใส่ชุดนอนมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ตอบคุณครูหน่อย เรากำลังไปไหนกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มันหายไปแล้ว มือคุณครูไปโดนเองนะคะ แป๊บหนึ่งรอครูแป๊บหนึ่งรอครูแป๊บหนึ่ง มันแอบหนีหายไปแล้ว อ้าว นักเรียนจะเห็นว่าในภาพนี้นะคะ ในภาพนี้ เป็น สถานที่ก็คือโรงเรียนถูกไหมคะ นักเรียนแต่งกายไปโรงเรียนนะ อ้าวเรียนแต่งกายไปโรงเรียนก็ควรจะแต่งกายด้วยชุดนักเรียนที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ อันนี้ก็คือการไปโรงเรียนก็ใส่ชุดนักเรียนวันไหนเป็นชุดพละก็ใส่ชุดพละวันไหนต้องใส่เสื้อดอกสโหน่ก็ใส่เสื้อดอกสโหน่แต่สถานการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นกับนักเรียนเลยในปีนี้เนื่องจากมันเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตจริงในการไปโรงเรียนเลยก็คิดเอาไว้ก่อนว่าถ้าไปโรงเรียนจะใส่ชุดนักเรียนอย่างใหม่อย่างหล่อเลยนะคะเหมือนรูปที่ถ่ายส่งครูมานะวันไหนคุณครูให้ใส่ชุดพละก็ใส่ชุดพละมาวันไหนใส่เสื้อดอกสโหน่ก็ใส่มานะแบบนี้เป็นต้นก็คือชุดที่เหมาะสมกับการไปโรงเรียนและที่สำคัญฝากนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนครูเชื่อว่าป่านนี้นักเรียนมีเครื่องแบบครบหมดแล้วนะเพราะว่าผู้ปกครองได้ส่งใบเสร็จกับคุณครูมาแล้วสิ่งที่สำคัญคือรองเท้านะ จะเราใส่รองเท้าแตะเหมือนตอนอยู่อนุบาลไม่ได้แล้วนะ นักเรียนให้ใส่ถุงเท้ากับรองเท้าของนักเรียนชายนะคะส่วนนักเรียนหญิงก็ใส่ถุงเท้าและรองเท้าแบบของนักเรียนหญิงนะคะทุกวันที่มาโรงเรียนนะไม่สวมอีแตะมานะฝนตกก็ไม่ต้องอ้างว่าฝนมันตกนะบ้านเรามีหลังคาก็เก็บรองเท้าถุงเท้าอะไรให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูเป็นคนเคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัยนะไม่ชอบนักเรียนมาแต่งกายไม่เรียบร้อยที่โรงเรียนนะและคุณครูก็ ตรวจทุกวันด้วยนะตรวจอะไรบ้างตรวจเล็บมือนะตรวจผมนะผมยาวก็ต้องรัดให้เรียบร้อยนักเรียนชายผมยาวก็ควรจะตัดให้เรียบร้อยนะแล้วก็ไม่นักเรียนชายป.1 ไม่ขอลองทรงสูงลองทรงต่ำนะคะขอเป็นทรงผมนักเรียนเลยนะคะเพื่อง่ายต่อการดูแลนะและที่สำคัญก็เวลาเหงื่อออกทำกิจกรรมก็จะไม่คันนะคะอ้าวเอาล่ะคราวนี้ก็เรื่องของการ แต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่นะคะ เอาเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการไปเที่ยว ไปเที่ยวก็ต้องแต่งกายให้เหมาะกับสถานที่ที่เราจะไปนะครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจเรื่องการไปเที่ยวนะนี่ไปทะเลในภาพนี้ ไปทะเลก็ใส่ชุดที่มันเหมาะกับไปทะเลดูตามภาพนะมีความสุขมากเลย3คนนี้เตรียมอุปกรณ์ห่วงยางลูกบอลไปเล่นน้ำทะเลด้วยเราเคยไปดรีมเวิลด์กันแล้วใช่ไหมคะ ไปสวนสัตว์เราก็เคยไป ก็แต่งตัวให้มันเหมาะสมตามที่โรงเรียนกำหนดเพราะเราไปในนามโรงเรียนเราก็เตรียมหมวกเตรียมร่มอะไรไปเพื่อมันมีแดดเราจะได้ไม่ร้อนนะใส่รองเท้าผ้าใบนะเพื่อสะดวกในการเดินเหินแล้วก็ป้องกันไม่ให้เท้าเจ็บด้วย ครูเชื่อว่านักเรียนก็จะเข้าใจอันนี้ไปไหนคะ อันนี้ไปวัดนะ ไปวัดนะ ไปวัดนะไปวัด ไปวัดไหนก็ไม่รู้ละไปวัดก็แต่งตัวสวยเลยนักเรียนผู้หญิงก็ใส่ชุดนักเรียนใส่กระโปรงน่ารักมากนะคะ ส่วนนักเรียนชายก็โอ้ใส่ชุดหล่อดังภาพนี้เลย ไม่ต้องหล่อขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหล่อขนาดนี้ก็จะเจ๋งมากเลยนะก็ประมาณนี้นะ ไม่ใส่กางเกงขาสั้นนะ ผู้หญิงก็ไม่ใส่กระโปรงที่สั้นเกินไป กางเกงที่สั้นเกินไปนะ มันก็ไม่เหมาะสมกับวัยนะ แต่งกายให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียนยังเด็กอยู่นะ หรือไม่ใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วก็ไม่ใส่กางเกงตัวนอกกระโปรงตัวนอกไปวัดเอาแบบนั้นก็น่าเกลียดมากเลยนะคะ ลองนึกภาพตัวเองสิคะ ใส่กางเกงในตัวเดียวนะคะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเราเดินไปวัดนะโอ้ไม่น่ารักนะ คนคงจะมองเราเป็นตาเดียวเลยว่าเราแปลกประหลาดนะ หรืออากาศมันร้อนเกินไปทำให้เราเปลี่ยนไป <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เอาละก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เรื่องของการแต่งกายนะ คราวนี้เรื่องต่อไปนะ เรื่องต่อไป การดูแลรักษาเครื่องแต่งกายนะ จะสอนไปพร้อมกันเลย เนื่องจากสุขศึกษานะคะ เปิดเทอมมา 2 เดือนแล้ว คุณครูเพิ่งสอนไปนิดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะยาวหน่อยคลิปนี้ แต่เป็นเรื่องที่ไม่ยาก เป็นเรื่องที่อยู่บนพื้นฐานการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนอยู่แล้ว การดูแลรักษาเครื่องแต่งกายเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนยังเด็กอยู่นะ ผู้ปกครองนักเรียนก็จะดูแลเรื่องการแต่งกายนะ แต่ว่านักเรียนก็สามารถช่วยผู้ปกครองได้โดยการระหว่างวันเนี่ยรักษาความสะอาดนะ เล่นก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เลอะมาก ผู้ปกครองก็จะได้ไม่ต้องซักเสื้อผ้าเราที่สกปรกมาก แม่ก็จะไม่เหนื่อยมากในการซัก หรือบางคนอาจจะบอกว่าครูครับแม่หนูไม่เหนื่อยหรอก เพราะว่าแม่หนูใช้เครื่องซักผ้าซัก ก็จริงค่ะนักเรียน แต่เครื่องซักผ้าน่ะถ้าสกปรกมากมันก็ซักไม่เกลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยแม่เราก็คงจะต้องมานั่งขยี้อีกนะในเครื่องซักผ้าหรืออะไร หรือบางคนอาจจะต้องซักมือ เช่นถุงเท้าต้องซักด้วยมือถึงจะสะอาดรองเท้าแบบนี้นะคะ ถึงยังไงท่านก็ต้องดูแลทำให้เราอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ควรรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าของเรานะให้สะอาดนะคะ ระหว่างวันรักษาความสะอาด ไม่ใช้เสื้อเช็ดปากหรือเช็ดหน้านะ นักเรียนชายบางคนเวลาไปเล่นฟุตบอลมาเหงื่อออกที่หน้านะ ก็ก้มไป แล้วก็ยกแขนขึ้นมา แล้วก็เป็นไงคะ เช็ดปืด แขนดำปีเลยนะคะ แขนเสื้อ ไม่ดึงหรือกระชากเสื้อผ้ากันนะ เพราะจะทำให้ขาดกระดุมขาดนะ ไม่เอาสีเสืออะไรไปป้ายเสื้อผ้ากันนะ ไม่เอาอะไรที่เลอะๆซักไม่ออก แล้วกินช็อกโกแลตก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เลอะ อันนี้นะคะ แล้วมาดูว่าเวลาที่เราใช้เสื้อผ้าแล้วเราควรทำยังไง อันนี้ข้อสอบออกนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตประจำวันนักเรียนจะไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ ไปฝึกแล้วทำแบบนี้นะคะ ไปฝึกแล้วทำแบบนี้ แล้วก็เวลาสอบจะได้ทำข้อสอบได้หรือก็จำนะ ให้พ่อแม่สอนนะ ชุดชั้นในก็ควรมีตะกร้าแยกนะคะ ชุดชั้นใน นะ ถ้าเราซักได้ในวันนั้นเลยก็คงจะดีนะคะ เพราะว่ามันก็จะไม่อับชื้นนะคะ ชุดชั้นใน เสื้อผ้าขาวนะ เป็นเสื้อขาวนะ เสื้อขาวกางเกงสีขาวที่ต้องแยกมันเผื่อผ้าสีมันตก มันจะได้ไม่สีตกใส่แล้วก็เสื้อผ้าสีตะกร้าหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวิธีการแยกเสื้อผ้าที่ถูกต้องนะ เอาทวนนะ ชุดชั้นในแยกไป ซักนะ ถ้านักเรียนมีถุงเท้านะ ก็ควรมีตะกร้าถุงเท้าอีกนะคะ เพราะว่าถุงเท้านี่สกปรกยิ่งกว่าชุดชั้นในอีกนะคะ นักเรียน นะ ถ้าไปปนกันคงไม่ดีนะ ก็สร้างตะกร้าขึ้นใหม่อีกใบหนึ่ง คุณครูก็วาดตะกร้าได้สวยมากเลยนะคะ นี่ตะกร้าครูอ่ะก็ถุงเท้าไปนะ ถุงเท้ากับรองเท้าก็พอจะรวมอยู่ด้วยกันได้ แต่จริงๆรองเท้าก็วางที่ชั้นรองเท้าก่อนนะ แล้วเวลาที่จะใช้ซักก็ค่อยเอามันมานะ เพราะมันจะสกปรกสุดเลยรองเท้าที่พื้นมันข้างล่างนะคะก็เป็นชุดชั้นในนะ ก็เป็นเสื้อผ้าสีขาวต้องแยกกับเสื้อผ้าสี เผื่อผ้าสีที่เราใส่บางตัวมันตก เดี๋ยวสีขาวจะกลายเป็นสีมืออื่นไปหมดเลยเลอะเทอะใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือการดูแลเสื้อผ้านะคะ เอาล่ะ คุณครูจะพักเรื่อง วิชาสุขศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ แบบฝึกหัดยังไม่ให้ทำนะคะ ให้เท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเยอะเกินไปสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสุนารีสอนวิชาสุขศึกษานะ บูรณาการมาตั้งแต่เรื่องอะไรจ๊ะ ตั้งแต่เรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศอะไรเลย การแต่งกายของผู้ชายผู้หญิงทำยังไงนะ การแต่งกายของผู้ชายผู้หญิงทำยังไง แล้วก็แต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศหรือสถานที่ที่เราจะไปอย่างไรนะคะ หากเป็นเพียงสถานที่ที่ยกตัวอย่างมาไม่เยอะมากเกินไปนะสำหรับวัยป.1 แล้วก็การดูแลเครื่องแต่งกายนะของตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอ แล้วก็รวมไปถึงเมื่อเราใช้เสื้อผ้าแล้วจะถอดออกจากตัว ต้องดูแลแยกเสื้อผ้าอย่างไรนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็จะพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะ เพราะว่าสุขศึกษามีเรียนแค่สัปดาห์ละ1คาบเท่านั้น สวัสดีค่ะ